รถครอบครัวสวย ราคาดี มาดูกับส้มได้เลยค่ะ
ไม่โอนเงินทุกกรณีก่อนที่จะเห็นรถและเอกสารตัวจริงกันนะคะ ช่องนี้เป็นห่วงทุกคนค่ะ
เปิดตัวคันแรกด้วย Mitsubishi Pajero Sport สองจุดห้า จี ที ครับ คันนี้เป็นรถปี สองพันเก้า นะครับ เครื่องยนต์ดีเซล สองจุดห้า เกียร์อัตโนมัติ เลขไมล์ หนึ่งแสนเก้าหมื่นหกพัน กิโลครับ ไฟหน้าโปรเจคเตอร์ กระจกพับไฟฟ้า เบาะหนังดำ เบาะแถวสามพับเรียบได้ มีแอร์ตอนหลัง ราคาโปรสุดเร้าใจ ลดเฉพาะวันนี้ลด สองหมื่น บาทจาก สองแสนสี่หมื่นเก้าพัน เหลือ สองแสนสองหมื่นเก้าพัน บาทนะครับ เจ้าของเขียนไว้อย่างนั้น ดังนั้นคลิปที่ผมลงตอนนี้ก็อาจจะเริ่มจะหมดเวลาแล้วนะครับ แต่ว่ายังไงเราก็ไม่เน้นในการที่จะถูกเร้าลักษณะนั้นนะครับ ถ้าหากว่าไม่ทันก็รอดูคันใหม่ครับแต่ถ้าข้ามวันไปแล้วก็ลองไปเจรจากันดูครับ ผมเชื่อได้ว่าเขายังมีกำไรอยู่ครับ ดังนั้นก็ไปต่อรองราคากันดูอีกทีหนึ่งครับ ขอวิดีโอคอลตรวจสอบรถเป็นเบื้องต้นกันครับ ดูว่ารถมีจริงหรือไม่กันเป็นอันดับแรกครับ จากนั้นค่อยดูรายละเอียดรถผ่านวิดีโอคอล ดูเล่มผ่านวิดีโอคอลตรวจสอบดูให้ละเอียดครับ ค่อยไปดูรถตัวจริงราคาก็ตามที่เขาบอกครับ ขายเงินสดเท่านั้นนะครับ คันนี้ รถอยู่บางใหญ่นนทบุรีครับ ดูรถตรวจสอบรถและเอกสารครบถ้วนเรียบร้อยแล้ว ค่อยโอนเงินซื้อขายจ่ายตังกันที่หน้ารถเท่านั้นนะครับ ส่วนท่านที่ต้องการข้อมูลใดๆเพิ่มเติมของรถคันนี้ ก็ติดต่อเจ้าของได้โดยตรงครับ ผมหามาให้ชมเท่านั้น เบอร์โทรของเจ้าของให้ไว้แล้วอยู่ในคลิปนะครับ มาดู Mitsubishi Pajero Sport อีกคันครับ รถปี สองพันสิบสอง ก็เอามาไว้ให้เปรียบเทียบอีกเช่นกันครับ แต่คันนี้คือเป็นเบนซินนะครับ เพื่อที่ได้เป็นทางเลือกกันครับ เป็นรถมือเดียวป้ายแดง น็อตไม่ขยับเดิมทุกจุด เครื่องเบนซินเดิมโรงงาน เกียร์ธรรมดานะครับ คันนี้ไม่เคยติดแก๊ส อันนี้ก็ลองไปตรวจสอบไปเช็คกันดูอีกทีหนึ่งครับ ไม่เคยเกิดอุบัติเหตุ เอกสารพร้อมโอนแค่นี้เลยนะครับ ข้อมูลที่เจ้าของลงไว้ปีภาษีไม่ได้บอกก็ดูจากในเล่มหรือสอบถามเจ้าของดูครับ ราคาที่เจ้าของเปิดไว้ หนึ่งแสนแปดหมื่นเก้าพัน บาท ก็ไปต่อรองกันที่หน้ารถครับ ไปตรวจสอบรถตรวจสอบเอกสารให้ครบถ้วนให้เรียบร้อยกันก่อนนะครับ ค่อยโอนเงินซื้อขายจ่ายตังกันที่หน้ารถเท่านั้น อย่าลืมครับ ขอวิดีโอคอลตรวจสอบรถกันดูก่อนครับ เพราะว่ารูปภาพเจ้าของก็ลงไว้น้อยมากครับ ข้อมูลก็ลงไว้น้อยมาก จะได้สอบถามผ่านวิดีโอคอลและดูรายละเอียดของรถผ่านวิดีโอคอลครับ จะได้รู้ว่าเราควรจะไปดูรถตัวจริงหรือไม่นะครับ อย่าลืมครับ โอนเงินซื้อขายจ่ายตังกันที่หน้ารถเท่านั้นนะครับ ต้องการข้อมูลเพิ่มเติมติดต่อเจ้าของโดยตรงตามเบอร์ที่ให้ไว้ในคลิปครับ Toyota Fortuner สองจุดเจ็ด รถปี สองพันห้า ครับ คันนี้เป็นเครื่องยนต์เบนซิน สองจุดเจ็ด ครับ เกียร์ออโต้ โฟร์ wheel drive ใช้สองระบบครับ เบนซินและแก๊ส LPG เพิ่งติดมาเมื่อปี หกเจ็ด ครับ อันนี้ก็ลองตรวจสอบดูในเล่มกันดูอีกทีหนึ่งนะครับ ว่าลงเล่มหรือยัง ทีนี้ส่วนหนึ่งก็คือต้องตรวจสอบว่าระบบแก๊สและระบบน้ำมันใช้งานได้ปกติหรือไม่นะครับอันนี้ต้องตรวจสอบให้แน่ชัดครับ ถ้าจะให้ดีก็อาจจะต้องมีผู้เชี่ยวชาญไปดูด้วยจะดีที่สุดนะครับ รถสวยเดิมบางชุดแต่งรอบคันขับดี กระจกหน้าร้าวหนึ่งบานครับ อันนี้ก็อาจจะหลายตังค์อยู่นะครับ ก็ลองเอาไปต่อรองกับเจ้าของก็ดูอีกทีหนึ่ง เพราะว่าการเปลี่ยนกระจกไม่ใช่แค่เปลี่ยนกระจกอย่างเดียวนะครับ อาจจะต้องเปลี่ยนซีลยางรอบกระจกทั้งหมดเลยนะครับ ราคาก็จะสูงขึ้นมาหน่อยนะครับ แอร์หนาวเดินทางไกลได้สบาย เลขไมล์สามแสนครับ รถบ้านเล่มทะเบียนพร้อมโอน ขายเงินสดครับ เจ้าของระบุไว้ ราคาเจ้าของเปิดไว้ หนึ่งแสนเจ็ดหมื่นห้าพัน บาท สนใจก็ไปต่อรองกันที่หน้ารถครับ จะได้รู้ว่าจะต้องมีงานเก็บอะไรบ้าง อะไรยังไงก็เอาพวกนั้นเนี่ยไปต่อรองกันที่หน้ารถกันอีกทีหนึ่งครับขอวิดีโอคอลตรวจสอบรถกันก่อนนะครับ จะได้รู้ว่ารถมีจริงหรือไม่ สภาพต่างๆเป็นไงตรงปกหรือไม่ ดูเล่มครับ ดูรายละเอียดในเล่มให้ครบถ้วนครับ รถอยู่นนทบุรีครับ ไปดูรถและเอกสารให้ครบถ้วน แล้วค่อยโอนเงินซื้อขายจ่ายตังที่หน้ารถเท่านั้นนะครับ ต้องการข้อมูลเพิ่มเติมเบอร์โทรเจ้าของให้ไว้แล้วอยู่ในคลิปครับ มาดู Toyota Fortuner สองจุดเจ็ด วี ครับ รถปี สองพันแปด ครับ คันนี้เป็นรถมือเดียวซื้อสดเล่มสวย เข้าศูนย์ตลอดทุกระยะ เครื่องยนต์เบนซิน เกียร์อัตโนมัติ เป็น Two Wheel Drive ครับ เลขไมล์ สี่แสนหนึ่งหมื่น กว่า ไม่เคยติดแก๊สครับ ก็ลองไปตรวจสอบกันดูอีกทีหนึ่งนะครับ สีเต็ม ภายในสวยสะอาด เครื่องเกียร์สมบูรณ์ แล้วในรายละเอียดเขามีเขียนว่าเครดิตดีฟรีดาวน์นะครับ ก็ลองไปสอบถามอีกทีหนึ่งครับ เรื่องของการจัดไฟแนนซ์ว่าจัดได้จริงหรือเปล่า เพราะว่ารถคันนี้ปี ศูนย์แปด โดยปกติแล้วไฟแนนซ์ก็จะไม่ค่อยได้จัดสักเท่าไหร่นะครับ แต่เขาก็อาจจะหาได้นะครับ ก็ลองไปคุยกันดูนะครับ ท่านที่สนใจในส่วนของ การจัดไฟแนนซ์ครับ ราคาเจ้าของเปิดไว้ สองแสนสองหมื่นเก้าพัน บาท ก็ไปต่อรองกันที่หน้ารถครับ อันดับแรกคือขอวิดีโอคอลตรวจสอบรถเป็นเบื้องต้นครับ มีจริงหรือไม่ สภาพต่างๆเป็นยังไงตรงปกหรือไม่ ดูรายละเอียดในเล่มครับ ดูทุกหน้าครบถ้วนแล้วค่อยตัดสินใจไปดูรถตัวจริงกันอีกทีหนึ่งนะครับ รถคันนี้อยู่สุวินทวงศ์มีนบุรีกรุงเทพมหานครครับ ไปดูรถไปตรวจสอบรถและเอกสารให้ครบถ้วนให้เรียบร้อยกันก่อนนะครับ ค่อยตัดสินใจโอนเงินซื้อขายจ่ายตังค์กันที่หน้ารถเท่านั้นครับ ส่วนท่านที่ต้องการข้อมูลใดๆเพิ่มเติมของรถคันนี้ก็ติดต่อเจ้าของได้โดยตรงครับ ผมหามาให้ชมเท่านั้น เบอร์โทรของเจ้าของให้ไว้แล้วอยู่ในคลิปนะครับ มีสิ่งหนึ่งที่ผมอยากจะพูดให้ฟังครับ จะเรียกว่าเป็นเคล็ดลับในการดูรถมือสองก็ว่าได้อยู่นะครับ คือเวลาเราไปดูรถนะครับ ตอนที่เราจะทดลองขับรถ ให้เราเดินไปคลำที่ฝากระโปรงรถกันก่อนนะครับ ว่ารถมีการผ่านการขับมาก่อน แล้วเครื่องยังร้อนอยู่หรือเปล่า ถ้าหากว่าเครื่องยังร้อนอยู่แนะนำให้อย่าเพิ่งทดลองขับรถในตอนที่เครื่องยังร้อนอยู่ครับ หาวิธีในการพูดคุยเจรจานู่นนี่นั่นดูนู่นดูนั่น ถ่วงเวลาไว้ครับ เพื่อที่จะให้เครื่องมันเย็นเท่าที่จะเย็นได้ หรือถ้าไปดูในตอนแรกเป็นไปได้การที่เราเห็นรถเป้าหมายให้เดินไปคลำดูกระโปรงหน้ารถก่อนครับ ถ้าร้อนเราเข้าไปคุยก็คุยให้มันนานๆครับ ทำไมถึงเป็นอย่างนั้นครับ ทำไมต้องรอให้เครื่องเย็นก่อนค่อยทดลองขับ การที่ทำให้เครื่องเย็นก่อนก็คือการเซ็ต ค่าของรถเนี่ยครับให้กลับไปคืนสภาพปกติก่อนที่เราจะใช้งานมันครับ โดยเฉพาะเรื่องของรถที่ร้อนแล้ว มันจะมีปัญหาของเรื่องเกียร์ส่วนหนึ่งนะครับ โดยเป้าหมายหลักที่ต้องการตรวจสอบก็คือเกียร์ต้องรอร้อนก่อนถึงจะเข้าได้หรือเปล่านะครับ เพราะนั่นหมายถึงอาการที่เกียร์เริ่มเสื่อมเริ่มไม่ดีแล้วครับ เราจะใช้ได้อีกไม่นานนะครับ ดังนั้นถ้าหากว่าเราเริ่มสตาร์ทเริ่มทดลองขับในตอนที่เครื่องยังเย็นอยู่เย็นแล้ว เราจะได้รู้ว่าเกียร์มันต้องรอตอนร้อนหรือเปล่านะครับ แล้วก็ยังมีเรื่องอื่นๆส่วนต่างๆอีกครับ แต่ประเด็นก็คือจะพูดถึงในจุดนี้เป็นหลักนะครับ ในรายละเอียดที่ลงลึกอีกทีหนึ่งก็เดี๋ยวค่อยมาเสริมเพิ่มเติมเล่าสู่กันฟังอีกทีหนึ่งนะครับ ก็ลองเก็บข้อมูลนี้ไปไว้ประกอบการไปเลือกดูรถมือสองกันนะครับ ฝากกดติดตามกดไลค์กดแชร์และกดกระดิ่งให้ด้วยนะครับ เพื่อที่จะได้ไม่พลาดคลิปที่จะนำมาเสนอให้ชมกันทุกวันครับ เรื่องรถ แล้วก็ทิปเทคนิคต่างๆ ที่จะมาเสริมเพิ่มเติมกันให้ครับ ถ้าหากคิดว่าคลิปนี้มีประโยชน์ ก็ฝากส่งต่อไปให้กับคนที่ท่านรักคนที่ท่านรู้จักเพื่อที่ให้เขาได้รับทราบรับรู้ในส่วนนี้กันด้วยนะครับ